แล้วฮะเดี๋ยวแะสบายดีชิดทานทีตั้มหลับส้มมาอนี่บอลิสตไปสิเบ็ดกลางคืนทุกคนนี่ไปนี่มองตอนแรกก็เลยจะไปชิดเบรกอืมมันจะได้ไฟหรืออะไรกันไปเบิ่งน้ำกันไปนี่มอง เอาเงียบของเฮากันนี่แหละในเม้าทุกคนนี่ได้ต่แนดงในรถกะเลยไปสิบเก้ากลางคืนนะอืมโอเคไปว้าวว้าว,ว,าวแรงเลยตุ๊กแกตุ๊กแกทุกคนจ,จับาบมือ <laughs> ตายานเลย งานเป็นงานเป็นยังตัดไม้ไผ่ยังหอนห่วยเถอทุกคนมาไมมไปหองห่หว,ยงหวยแล้วทุกคนตอนนี้คือหอนห่วยเรียบร้อยทุกคน ตอนนี้เข้ากาับซิมมันเบ็ดก่อนด้วก่อนจะซิมเบ็ดนะนี่ทางทีมงานเพื่อนกามัดเบ็ดยังม่แล้วครับมันไวมันไวเนาะ à, bắt vẫn đâu đực lẽ mời cho nói tiếp sau mộ mua lại nhọn mía ốt áo, mìa cả, ôt áo. <laughs> đó, thì nhọn mía cả ốt áo à, thưa con thiếu ngạn bên này là tôi nên ta khai nhẹ mà ít lẽ bây đầu đi tôi nên ok ta khai okay. đại sòng tô luôn đó มาอีกแล้วทุกคนเลยมาอีกแล้วได้แล้วโอเคหายทีมั่นมาตลอดทุกคนเราด็กจะเนี่ยมันจะโตสักตรงไหนมาอีกแล้ว pernaman telok pat ni kabar nyai dah kat kat melah pernaman telok pat ni จะนั้นก็ตังไฟมันจะฟืนเดือกอันนึงก็เล็ดเบาเล็ดแต่ว่าจะงานเพิ่มบิงให้ nè các con có đại gắn vào có đại trong tô đây lại <laughs> tiếng ngàn đây sàn chi tô này Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

ปรเทศบริจูรถถึงรมีถัมงมันนิดหน่อทางด้านทางทิศไท้ทุกค

นนี้ก็จะนนีไดปาต่มาสุกอนะมาีกมาแล้วต้นกรมาตกทุกคนเลยี้กาตกแหงอยู่ไตอนนี้เนกาตกแล้วมาี่นกาตกแหงแล้วทุกคนกาเริ่มนาวแล้วทุกคนต้องพิงไฟเอา เอาเนาะปลาฮายังได้วลารถเอาเล้ทุกคนเลยตอนนี้กะมีถ่ำง่ายๆไหโวยทุกคนจ้วปลานะได้อีกแล้ววันนี้กะมานนะดูนั่นทุกคนมากับจามัานปะนียันนี้กะา ไป,ก,ก,ก,ปกี่ตัวข้าวห้องปห่งเลยปอน Ah, xin lỗi rồi mình. Tiền cho tí tiêu. Tiền là con nè. Yeah. Man, man, man. Vuội đi mang đấy. ี่ดูคนงานในพิมพ์ไทยล้วครับผมตอนนี้เรานเราเก็บตขนยังไงตอวน้าเลยนอนเลย เดนอนอีกนอนได้เอาโอ้ก็ได้เอาโจะนอนไว้บเฮาสิยงเนาะบอนเบ็ดพุ่นนี่ีนึงแล้วก็นี้นบนี ันนี้นึงนะ้น,นึ่ไรที่ม voilà kind of right. ีหูนะ nah, ่าม่แต่เราคิดกเ้าได้

ตอนนี้ก็ลังื่องาละทุกคนตอนนี้เราคนกำลังพังนอนนลโอ้ยยยยนยอยะยยยอนยอยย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 ยรเยยยยยยายยยยยนยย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 าย ตอนนี้เท่ากอนลุอนเรียบร้อยไพืัเราบอเร okay. อยาโอเคทุกคนฟังกันสบ็บตรงฮอลคือที่เห็นนอกใดไลลยกันแต่วนี้นี่กสเมือ่อและเพราวนหนาวคนกเหนาอะไรมีแตดใกสิเมื่อคลิปนี้ก ก็ทีนี่กอนขอขอบใจถึงงานที่กีที่ตามท่านชมท่จนเป็นจบทุกคนตอนนี้ครับก็คืที่นี่กอนขอกล่าวคำ่าสบายดี